สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐก็จะมารีวิวรถคันนี้เลย Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้ารถคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมสามชั้นนะคะ โลโก้ก็เป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ คันนี้โคมไฟแท้นะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ งาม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 เงาเงาแบบนี้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ยางปี ยี่สิบ สัปดาห์ สี่สิบเจ็ด ช่วงล่างนะคะ นี่เลยช่วงล่างเดิมๆนะคะสวยงามมากเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะคันนี้ มือจับประตูสีด้านก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมนะคะ ตัดขอบตรงกลางมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของตัว Toyota ALTIS นะคะ ที่จะมีเส้นโครเมียมตัดตรงขอบมือจับประตูนะคะ กระจกแท้ Toyota นะคะ นี่กระจกแท้ทุกบานเลย มาดูช่วงล่างด้านหลังกันต่อนะคะ ช่วงล่างด้านล้อหลังก็เดิมๆ สภาพเดิมๆนะคะ นี่ไม่มีการตัดต่อตัวถังนะคะ รถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ รับประกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายแน่นอนนะคะ จะได้ยางปีเดียวกันทั้งสี่เส้นนะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบ นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ คันนี้ ในส่วนของไฟท้ายก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้สองข้างนะคะ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัดเส้นโครเมียมมาสวยงามมากเลย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายข้าราชการ เกษตรกรนะคะ พนักงานโรงงานนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ไฟแนนซ์มีสถาบันการเงินรองรับหลายสถาบันเลยนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาปรึกษาเข้ามาทักทายมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดในส่วนของด้านในตัวรถกันต่อนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับด้านในก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้จะตกแต่งภายในเป็นในโทนสีแบบ สีเบจตัดกับสีดำนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ แบบปรับพับไฟฟ้าเนาะ พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันเลยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ แอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แอร์หมุนมือก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เสียบชาร์จไฟ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้สองใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ ก็สามารถเปิด เก็บของได้ด้วยนะคะ ช่องเก็บของให้นะคะ แผงประตูด้านข้างก็จะมีที่วางแก้วให้อีกนะคะ วางแก้ววางขวดน้ำเนาะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ เราก็ใส่ในส่วนของเอกสารคู่มือของรถไว้ให้นะคะ ไฟติดทุกดวง ตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ คันนี้กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะใหม่ๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีรอยขาด รอยถลอกนะคะ นี่ สวยงามนะคะ เบาะคนขับก็เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ปรับมือเอาเองนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็เปิดฝาท้ายรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ มาดูหัวน็อตซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ นั่งสบายนะคะ มี safety belt ให้สามเส้นนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้หนึ่งที่นะคะ หนึ่งใบเนาะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำให้เช่นกันนะคะ ประตูก็มีระบบล็อกเด็กทุกคันนะคะ นี่เสริมความปลอดภัยให้ลูกให้หลานนะคะ กรณีครอบครัวไหนที่มีแบบลูกเล็กเด็กแดงใช้โหมดนี้นะคะ ก็เสริมความปลอดภัยให้ลูกให้หลานได้เช่นกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะคะ นี่ สามสี่ใบใส่ได้เลยนะคะ กว้างมากนะคะ ก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ถุงอุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะคะ นี่ล้อใหม่ๆยังไม่มีการใช้งานยังไม่ได้แตะพื้นเลยนะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่านะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆ สวยงามมากนะคะ คันนี้ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ คันนี้ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ นี่เลยงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ห้องยนต์แห้งๆแบบนี้เลย จุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ นี่จุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ รอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ รับประกันได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ นี่หัวน็อตด้านในเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลย เดี๋ยวนัทจะติดต่อกลับไปนะคะ หรือโทรมาหานัทได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย